Nickname เขาเรียกคุณว่า
นนท์
แล้วคุณเรียกเขาว่า
พี่แอฟครับ
ไม่มีชื่อเล่น
ไม่มี
บีบาโบโบบี
ไม่มี <laughs> ไม่ได้ผมทำอย่างนั้นไม่ได้
คุณก็เป็นสายคลิปด้วยเหมือนกันเหรอ
กัน คือพี่เขาเริ่มส่งมาก่อนบางทีมันจะมีไอคลิปตัวการ์ตูนคู่รักอะฮะ
เออ
แล้วมันจะเป็นเสียงน่ารักน่ารักครับ Do you love me Do you love me Do you love me อะไรอย่างงี้ <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าหาใครตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่พยายามด้วยหมายถึงว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนอะไรเวลาอยู่คนเดียว
แล้วอยากรู้ว่าคนที่เป็น introvert มันเอา energy จากไหนในการทาบทามคุย
พอเราเหนื่อยที่จะคุยกับคนเยอะๆเราก็ขอแค่คุยกับคนนี้แค่คนเดียวแล้วเราก็พอแล้ว
สิ่งที่คุณให้ไปและสิ่งที่เขามอบกลับมามันเป็นอธิบายเป็นคำพูดได้ไหม
มันมีความรู้สึกบางอย่างที่ผมสัมผัสจากพี่เขาแล้วเหมือนได้รับความรัก จากผู้หญิงที่เด็กและโตในเวลาเดียวกันผมไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมือนกับมันบริสุทธิ์เหมือนเด็กมากๆแต่ในขณะเดียวกันมันมีเชิงเหมือนผู้ใหญ่อะ ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นคนเชื่อในความรักที่ดีได้อยู่เหมือนเดิมเลย แล้วเขาก็ยังคงมอบให้กับผมอยู่ดีซึ่งตรงนี้เวลาผมได้รับแล้วผมรู้สึกอิ่มมากๆครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ เมื่อก่อนหัววูดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับ แต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่าง zinc ไบโอติน astaxanthin horsetail กินง่ายแค่วันละเม็ด และนี่คือผลลัพธ์ของวูดดี้สั่งซื้อได้ที่ Line @BVita คุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับการแสดงมาก เพราะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนที่พี่ถามเกี่ยวกับตัวคุณในวงการที่ถามว่า เวลาพูดถึงนนกุลนึกถึงอะไรครับบอกว่า คนที่ทุ่มหรือว่านักแสดงที่จริงจังในศาสตร์มากมาก มันเริ่มคลั่งไคล้ในศาสตร์การแสดงโดยเฉพาะกับฟิล์มเมื่อไหร่
ครับผมจำชื่อผู้กำกับ ท่านหนึ่งไม่ได้แต่ว่าเขาเป็นคนแรกที่ทำให้แบบจุดประกายความชอบละกันเหมือนว่าน่าจะโฆษณาทั่วไปเนี่ยแหละครับได้ cast แล้วก็ได้หรือจะหนังสั้นผมจำไม่ได้แล้ววันนั้นผมยังเป็นเด็กที่แบบยังไม่รู้ว่าเราอยากจะทำอะไรในชีวิตเลยยังไม่มีความฝันยังไม่มีอะไรแล้วเหมือนกับว่าเราได้ลองไป cast งานแล้วงานนั้นมันได้แล้วหลังจากจบงานเหมือนพี่ผู้กำกับเขามาพูดแค่ประโยคง่ายๆว่าเออพี่ชอบ acting ของเรานะ แล้วพอเรายังเป็นเด็กที่ไม่มีความฝันอะไรครับการที่เราได้มาอยู่ในโลกของมืออาชีพแล้วกันโลกของ ผู้ใหญ่เหรอโลกของมืออาชีพแล้วเราได้รับคำชมเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับ เรา มีความ inspiration ว่าเฮ้ยถ้าเรายังไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เราได้รับคำชมจากมืออาชีพอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราไปต่อล่ะมันจะไปได้ถึงไหน
อืม
แล้วเราลองฝันให้ใหญ่สุดๆไปเลยไหม
อืม
ได้ไม่ได้ไม่รู้ไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยมันน่าจะนำพาให้เราไปอยู่ในจุดที่ดีได้ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าช่วงแรกๆของวงการที่เพิ่งเข้ามาในวงการเวลาไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนผมก็จะบอกว่าอยากไปฮอลลีวูดครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
<laughs> มันเป็นการเซตแบบ เด็กเด็กๆอะครับใช่แต่เราก็อยากไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็ไม่ได้ผิดในงานเซ็ต็
ก คงไม่ได้ผิดครับแต่ช่วงแรกๆมันก็จะมีคนแบบขำๆบ้างแต่เขาไม่ได้แบบดูถูกนะแต่เหมือนเขาแบบเอ้ยไอ้เด็กนี่โอ้โห
เออ
ฝันใหญ่เว้ย <laughs>
เออ แต่พี่คิดว่าฝันใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
พี่คิดว่า และฝันทั้งทีต้องฝันให้ใหญ่เพราะถ้าฝันเล็กเนี่ยมันก็ต้องมาฝันใหญ่อยู่ดี เข้าใจใช่ไหม
<laughs> เข้าใจมากๆครับ
เออแล้วพี่ก็เลยจะบอกเลยว่าไอ้ฝันที่เรามีตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยจะมีสักกี่คนในโลกใบนี้ที่จะทำให้มันเป็นจริง
อือฮึ
พี่แค่คิดว่าตอนนี้คุณปักหมุดไว้แล้วล่ะ แต่ว่าที่เหลือมันก็คือเส้นทางที่คุณจะหาทางให้มันไปต่อ
อือฮึ อืม
พี่คิดว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่า ต้องบอกว่าการที่จะทำอะไรบางอย่างมันจะมีไฟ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 เยอะมาก
อืมแต่จริงครับ
แล้วพี่ก็สะท้อนว่าคุณเป็นคนที่แบบไฟมันลุกเป็นประกายโดยเฉพาะเรื่องของการ acting เนี่ยใช่ไหม
ครับ
แต่ทีมงานพี่บอกว่าเออนนกุลเพิ่งแชร์มาล่าสุดว่าเออไฟมันไม่ได้ เยอะเหมือนสมัยก่อนหรือว่าตอนนี้มันเอ๊ะหรือมันหมดไฟหรือมันคืออะไรพี่ก็เลยรู้ว่าในวันนี้ชีวิตของคุณเรื่องของพลังงานในตัวมันอยู่ในระดับไหน
อืม อืม ผมมองว่าถ้าเมื่อก่อน100ช่วงนี้น่าจะ60-70ครับมันเหมือนกับว่า
อืม
พอเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะเป็นถึงจุดที่แบบ มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เรายังไม่มีอะไรเลยหมายความไม่มีอะไรเลยหมายถึงไม่ใช่เริ่มแบบ ยากจนกัดก้อนเกลือกินอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมหมายถึงว่าไม่มีอะไรเลยหมายถึงว่าเราไม่มี
อืม
connection ในวงการเลยเราไม่มี เราไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยเราเข้ามาแบบเด็กโง่ๆคนหนึ่งเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วไอ้ความอยากรู้อยากได้อยากค้นหาอยากขวนขวายแล้วเรายังไม่มี ใครรู้จักอันนั้นมันเป็นสิ่งที่สนุกครับมัน fresh สำหรับเราเราได้หาเราได้ไปหาที่เรียน
อืม
acting ใหม่ๆเราได้เจอครูสอน acting ใหม่ๆเราได้เจอเพื่อนนักแสดงใหม่ๆเราได้ลองงานอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นการเติบโตเราที่มันเร็วมากๆในช่วงที่เริ่มต้นพอมันผ่านมาหลายปีปุ๊บผมไม่รู้พี่วู้ดดี้รู้สึกเหมือนกันไหมคือทุกๆช่วงเวลาของชีวิตมันจะชอบมีช่วงกราฟขึ้นที่สูงขึ้นแล้วเรามองย้อนกลับไปเฮ้ยเรากำลังพัฒนามากขึ้น
อืม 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 ใช่
แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันก็จะ เริ่มช้าเริ่มยากสิ่งที่เราทำเรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นมาก่อนอีกนะเราทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนอีกนะแต่ทำไมมันยากเหลือเกิน
อืม อืม
ในการที่เราจะขยับไปข้างหน้า กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าแบบ มันเอื่อยๆแล้วกันครับแต่ถามว่าไฟมันหมดไหมก็คงบอกว่ายัง
อืม อืม
ใช่ๆ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วง plateau
อืม
plateau มันก็จะเลี้ยงไว้แล้วมันจะหนืดหน่อย
อืม ใช่ <laughs>
ใช่ไหมแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอะไรของมันเนี่ยงงๆนิดนึงแล้วมันจะยังไงต่อแต่มันต้องหา
ใช่ ใช่
curve ต่อไปเพื่อจะขึ้น
อืม
อันเนี้ยมันต้องขึ้น มันต้องขึ้นแล้วมันก็ต้องค่อยๆขึ้นแล้ว มันจะมีพลังที่มันจะขับเคลื่อน
อืม
เราไปแล้วมันจะซัดจนมันขึ้นพี่ก็เลยคิดว่าถ้ามันหนืดเมื่อไหร่ต้องถอยกลับมาดูแล้วว่า
อืม อืม
เราต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
อืม
หรือว่าอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่เราเดินอยู่ที่มันจะช่วยทำให้เราขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้ามันขึ้นมันขึ้นขึ้นขึ้นแต่ถ้ามันหยุดปุ๊บมันอาจจะหยุดเพื่อให้เรียนรู้หรือให้พัก
อืม
เรียนรู้พักหรือว่าให้ทบทวน
อืมครับ
เนาะ และก็ต้องไปต่อแล้วมันจะขึ้นมากแต่ถ้ามันยังหนืดอีกเนี่ยแปลว่ามันอาจจะผิดลู่ผิดทางสำหรับพี่ที่เรียนรู้นะ
ครับ
ผิดลู่ผิดทางแบบเฮ้ยทำไมมันไม่ไปสักทีแต่เราปลดล็อกอะไรบางอย่างอะซึ่งมันสุดท้ายมันคือความคิดเราเองแหละ
อืม
ความคิดเราแหละ ที่เราได้มาจากช่วงแรกเนี่ย มันคือความคิดที่อาจจะหมดอายุแล้ว
ก็เป็นอาจจะจริงครับใช่
แล้วเราก็อยู่กับความคิดนั้นมาตลอดแล้วมันไม่ไปต่อมันเหมือนกันน้ำมันมันเติมได้แค่นี้ที่เหลือเป็น
อา
EV เข้าใจป่ะ ที่เหลือเป็น EV แล้วเราไม่รู้ตัวว่าชิบหายแล้วกูต้องเป็น
เข้าใจครับ อา
EV
อาใช่ต้องปรับอา
ปรับใหม่ปรับใหม่ ใส่ EV แล้วก็ไปต่อพี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าตอนที่ตาคุณเป็นประกายตอนที่คุณมีความสุขมากเนี่ยมันพุ่งมันพุ่งแล้วมันไม่ผิดที่จะพุ่ง
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าถ้าสมัยก่อนพี่ก็อาจจะบอกโอ๊ยใจเย็นๆค่อยๆอย่างเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าวันนี้แบบ พี่อยากให้คุณสามารถถ้าคุณไม่เหนื่อยนะก็พุ่งไปในทางที่มันถูกต้องอ่ะเพราะพอพี่ฟังคุณต่อพี่รู้สึกว่าโอเคคุณได้เรียนกับครูหลายๆคนแล้วคุณเคยเรียนแบบต่างชาติหรือยังออนไลน์หรือยังอะไรเงี้ยมันก็ต้องถามต่อไปว่าครูมันมีตั้งหลายแบบใช่ไหม
อาใช่ครับ
หรือว่าหนังเมืองไทยหรือหนังต่างประเทศหรือยังผมแค่คิดว่าโอกาสมันมีเยอะมากเลยอ่ะแล้วต้องถามว่าอะไรที่มันหยุดไม่ให้คุณไปต่อพี่เดานะ
อืม
ว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันคู่ควรหรือไม่ใช่หรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะฉันจะได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่านี่ยังไงพี่พยายามจะโยงทุกอย่างเลยนะแต่คุณต้องเชื่อมั่นก่อนว่า
อา
คุณประกาศแล้วนี่คือสิ่งที่คุณอยากจะทำใจคุณมันไปแล้วล่ะเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยมนุษย์เราอ่ะไม่เดินหน้าต่อเพราะคนเดียวเท่านั้นคือ
อือฮึ
ตัวเอง
ตัวเรา
ตัวเราเอง ที่พูดเนี่ยมันผ่านมาแล้วกับตัวเองก็เลยรู้เพราะพี่พยายามจะโทษหลายๆอย่างมากเลยว่ามันโอกาสมันไม่มามันไม่มี
เข้าใจครับอืม
พี่ก็เลยทำอะไรรู้ป่ะพี่ก็เลยจัดการเองเลย คือในเมื่อไม่มีผู้จัดมาจ้างพี่เป็นพิธีกร
ก็จัดเองเลย
พี่ก็เปิดรายการเองเลย
<chuckles>
จริงนนกุลเห็นคุณได้มีโอกาสทำงานกับคุณแม่ด้วย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างการทำงานกับครอบครัว
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับมากๆเพราะผมรู้สึกว่า
ครับ
มันไม่มีใครที่เราจะไว้ใจได้เท่าคุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าพอทำงานกับครอบครัวนะมันก็จะมีข้อเสียบางอย่างอยู่แล้วที่แลกมาคือเช่นความที่เขาเป็นห่วงเราบางงานจะมากเกินไป
อืม อืม
ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะเป็นแค่ในมุมมองเราก็ได้
อืม
เช่นแบบเฮ้ยงานนี้มันทำให้ดูไม่ดีหรือเปล่าเฮ้ยงานนี้มันอันตรายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าสมมุติบทแอคชั่น
อืม
ที่มันดูไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าปลอดภัยอันนี้ก็จะนั่งเถียงกัน
อืม อืม
โหเป็นหลายวันเลยกว่าทะเลาะกันกว่าจะเขาจะยอมเราหรือบางทีเขาไม่ยอมเราก็มีจนเขาจะไปคุยกับทีมงานเองอะไรเงี้ยคือมันเป็นความอะไรเหล่านี้มากกว่าแต่สุดท้ายแล้วผมก็รู้สึกว่าข้อดีมันก็มีมากกว่าข้อเสียครับ
อืม อืม เออ อืม อืม
มั้งนะครับผม
อืมเช่นอะไรบ้าง
เรื่องความไว้ใจนะครับคือเราไม่ต้องหันกลับมามองข้างหลังเลยว่าเฮ้ยเขาจะมา
อืม
backstab เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผมบอกว่ามั้งเนี่ยคือเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะไม่ได้มี
อืม
connection ในวงการเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นสังกัดธรรมดาผมมองว่าการสังกัดเนี่ยเขาก็อาจจะมี
อืม
connection มีสามารถแบบ วิ่งหางานได้เยอะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้หรือเขามี
อืม
connection กว้างขวางกว่าไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้อง leverage กันครับ
จริงๆพี่ว่านะคุณแม่มาดูคิวนานยัง
โอ้นานแล้วครับ
เออ
นานแล้วครับก็5ปีได้ 5-6ปี
คุณโชคดีมากนะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าในความรู้สึกของพี่ตอนนี้คือพี่อยากใช้เวลากับแม่ได้มากกว่านี้แล้วบางทีพี่อยากจะหอบแม่มาทำงานด้วยเพราะว่า
อา
พี่ก็เป็นห่วงเป็นใยแม่แล้วพี่ว่าเฮ้ยถ้าใครได้มีโอกาสอยู่กับแม่กับพ่อทั้งวันน่ะน่าจะโชคดีมากแล้วคุณก็ได้อยู่กับคุณแม่อาจจะเข้าใจว่าอาจจะมีปากเสียงกันบ้างหรือว่าเพราะมันต้องทำงานเนาะมันไม่ต้องเข้าใจความจริงก่อนมันคืออะไรแต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่คุณบอกอะมันเป็นความสบายใจอะ
เข้าใจครับ
แล้วเท่าที่พี่ทราบเหมือนกับว่ามุมมองของคุณเกี่ยวกับ Family มันก็เปลี่ยนไปเยอะมากจากอดีตถึงปัจจุบันถูกไหม
อือฮึ
ยังไงบ้างอะ
คือจริงๆเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ รู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวมายุ่งกับงานส่วนตัวมันจะ work เหรอ
อืม
อย่างเงี้ยมันจะดูแบบแล้วมันจะทำให้เราดู ไม่โตเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า
อืม
ซึ่งถามว่ามันก็จะมีบางส่วนที่ผมเชื่ออย่างนั้นไหมทุกวันนี้ก็ยังเชื่อนะครับเช่นเหมือนกับอะไรพวกแบบจิปาถะแต่สิ่งเหล่านี้คือคุณพ่อคุณแม่เขาก็จัดการให้ซึ่งอันเนี้ยผมก็มองว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็คงจะต้อง คงต้องทำเองให้ได้แต่อย่างอื่นผมมองว่าไม่จริงเลยผมว่าทุกวันนี้ผมทำงานแล้วคุณพ่อเขาผมเป็นนักกฎหมายอย่างเงี้ย
อืม
วันแรกๆที่คุณพ่อผมเตือนเรื่องพวกสัญญานะผมบอกได้เลยว่าผมนี่แบบ แอนตี้มากผมเถียงกับคุณพ่อแล้วโอ้มันไม่เกิดขึ้นหรอกมันไม่นี่หรอกมันไม่นั่นหรอก
เออ อืมอืม
แต่พอทำงานมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ผมขอบคุณคุณพ่อมากเลยที่ โอ้โหยืนหยัดว่าไม่ได้ต้องทำสัญญาให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะผมเห็นมานักต่อนักแล้วครับ
เออ เออ
ไอ้ประเภทที่ว่าสัญญาไม่เขาเรียกไม่รัดกุม
เออ
แล้วก็ต้องมานั่งฟ้องร้องกันทีหลังแล้วแบบทีเป็น10ปีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ผมอันเนี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละประสบการณ์บางทีของเขามันอาจจะมีประโยชน์กับเราจริงๆก็ได้แล้วทำไมต้องไม่ฟังเราไปเรียนรู้กับความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ย
อืม เออ
ดีกว่าเจอกับตัวเองนะส่วนตัวครับผม
อืม เออ ใช่ ใช่
ครับ
ดีแล้วพ่อแม่มักจะรู้ดีสุดพี่บอกเลยแต่เราเองแค่บางทีในช่วงอายุมันอาจจะแบบใช่เหรออะไรเงี้ย
<chuckles> คือเมื่อก่อนผมมีความเชื่ออย่างเงี้ยครับพี่วู้ดดี้คือที่ผมไม่ค่อยไว้ใจคือ
อืม
ผมจะมักมีประโยคนี้ในหัวว่าพ่อแม่หวังดีที่สุดกับเราก็จริงแต่บางทีเขาไม่รู้หรอกความหวังดีนั้นนะมันดีที่สุดสำหรับเราจริงๆหรือเปล่าเช่นถ้าเราอยากว่ายน้ำเก่งเราควรจะ
อืม
ฟังใครระหว่างโค้ชว่ายน้ำทีมชาติกับพ่อแม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดแบบ
อืม
จะว่าเด็กก็ไม่เชิงแล้วกันแต่ว่ามันเป็นความคิดที่ไม่กว้างพอ
เออ เออ
แต่เราก็หารู้ไหมว่าก็บางทีพ่อแม่เขาอาจจะมีความรู้ที่
เออ
เก่งไม่แพ้โค้ชทีมชาติก็ได้ในบางเรื่อง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เพิ่งรู้ว่าเป็น introvert
เป็นครับ
อะไรคือ introvert สำหรับคุณ
ผมก็ชอบนั่งทำไอ้พวกไอ้ M อะไร
เออเออ
MBTI ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ได้ I ทุกครั้ง
อืม
สาบานว่าได้ I ทุกครั้งไม่มีเคยได้ E เลยแล้วก็ผมก็สังเกตธรรมชาติตัวเองนะครับว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าหาใครตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่พยายามด้วยหมายถึงว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนอะไรเวลาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวมากกว่าอยู่หลายๆคน
อืม
ไปผับไปเพิบอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบไปคุยกับใครคือผมสังเกตถ้า extrovert เขาจะเหมือนกับมีความสุขที่ได้คุยกับคนอื่นแต่ผมอะไม่ผมอะรู้สึกว่า
อืม
คุยตามมารยาทได้แต่ถ้าเกิดอยู่คนเดียวอะผมทำทุกอย่างเองคนเดียวได้หมดเลยดูหนังกินข้าวฟิตเนสอะไรทุกอย่างมันสบายมากครับผม
อืม ก็คือ prefer ที่จะ go alone
ใช่ครับโอ้โห ขนาดวันหนึ่งที่ผมมันมีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมกับเพื่อนสนิทระหองระแหงกัน ผมไม่รู้จะสร้างเพื่อนยังไงแต่อันนี้ไม่แน่ใจพี่วู้ดดี้อาจจะเคยได้ยินละ ผมถึงขั้นต้องคือไม่รู้วิธีเข้าหาคนถึงขั้นต้องไปนั่ง search Google ว่าแบบ จะอ่านหนังสือไอ้ประเภทแบบ How to make friends and influence people ของ Dale Carnegie
เออ
ผมก็ไป search How to make friends book อย่างเงี้ย
เออ
<chuckles> แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็มานั่งอ่านแล้วก็มาทำตามหนังสือเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ ตามเดลคาร์เนกีเลยเหรอ
ตาม Dale Carnegie เลย
แล้วเขาบอกว่าต้องทำยังไง
ถ้าเป็นอะไรที่มันง่ายๆ basic basic เห็นรูปเห็นเป็นรูปธรรมก็คืออย่างเช่นคุณเห็นกระเป๋าคนเนี้ยสวยใช่ไหมแต่ต้องคิดว่าสวยจริงๆนะแล้วก็เดินเข้าไปชมเลย
อืม อืม
แค่นั้นเลย
เออ
อันนี้มันเป็นหนึ่งในนะมันมีประมาณ50อย่างแต่อันนี้ผมเอาอันที่มันฟังแล้วเข้าใจง่าย
เออ แล้วตกลง make friends ใช่ไหมตอนนั้น
สุดนะ โอ้โหดีครับ
เออ
make friend ได้อย่างยอดเยี่ยม
เออ
แล้วก็เหนื่อย
เออแล้วก็เหนื่อย
ทำ แล้วก็เหนื่อยทำไปได้ปีหนึ่งโอ้โหเพื่อนเยอะมากๆเลยนะโอ้โหเป็น 10แทบจะเป็น100คนเลยช่วงนั้นเป็นช่วง
เออ เออ
จะว่าเป็นยุคทองก็ไม่เชิงแต่ว่ามันแบบโอ้เข้าหาได้ทุกคนจริงๆครับจะผู้ใหญ่จะเด็กจะแก่จะได้หมดเลย
อืม เออ
จะวัยเดียวกันจะผู้หญิงจะผู้ชายได้หมด แต่พอทำไปปีนึงมันแบบ มันเหนื่อยมากเลยมันข้างในใจมันรู้สึกเลยว่ามันเหนื่อยครับก็เลย
เออ
ช่างมัน
อืม ต้องถามว่าการเปิดใจให้ใครหรือว่าการอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยมัน สำหรับพี่นะในฐานะที่เป็น introvert เนี่ยอยากยกตัวอย่างเช่นความสัมพันธ์กับพี่แอฟแล้วกัน
อ่าครับ
เออ แล้วอยากรู้ว่าคนที่เป็น introvert มันเอา energy จากไหนในการ ทาบทามคุย เออ
ผมว่านิสัยส่วนตัวมันไม่สามารถสู้สัญชาตญาณดิบเถื่อนของมนุษย์ได้มั้งครับไม่รู้นะสุดท้ายผมมองว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมอยู่ดี
อืม อืม
เราก็คงอยากมีคู่อยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เราจะเหนื่อยกับคนคุยเยอะๆเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบของ introvert ตรงที่ว่าพอเราเหนื่อยที่จะคุยกับคนเยอะๆเราก็ขอแค่คุยกับคนนี้แค่คนเดียวแล้วเราก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีความแบบว่า
อืม
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความแบบวัยรุ่นนะฮอร์โมนก็จะอยากคุยหลายคนแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมีความเหนื่อยจริงๆผมก็ไม่รู้จะตอบพี่วู้ดดี้ยังไงมันคงเป็นแค่ความแบบก็เขาน่ารักดีก็เขาสวยดีก็ฉันอยากอยู่ด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเอง
แค่นั้นไม่มีอะไรซับซ้อน
ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ
เออ และ energy ที่ได้กลับมาจากแอปเนี่ยคือ มันเป็น energy ที่ เป็นแบบไหน สิ่งที่คุณให้ไปและสิ่งที่เขามอบกลับมามันเป็นอธิบายเป็นคำพูดได้ไหม
ผมรู้สึกว่าความรักพี่เขามันบริสุทธิ์มากบริสุทธิ์นี่ไม่ได้ไม่มันหมายความว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างที่ผมสัมผัสจากพี่เขาแล้วเหมือนได้รับความรักจากผู้หญิงที่เด็กและโตในเวลาเดียวกันผมไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมือนกับมันบริสุทธิ์เหมือนเด็กมากๆแต่ในขณะเดียวกันมันมีเชิงเหมือนผู้ใหญ่อะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันคือมันบริสุทธิ์มากๆครับคือเขาถ้าชอบอะไรก็บอกว่าชอบแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่ารู้สึกดีกับผมเขาก็พูดแบบใสมากๆครับ
อืม อืม อืม
ใสมากๆจนบางทีเรายังตกใจเลยว่าโอ้โฮผมรู้สึกว่าพี่เขาก็มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าผมเยอะเลยเขามีความรักอะไรมาก่อนเยอะกว่าผมหมายถึงว่ามีประสบการณ์เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเยอะกว่าผม
อืม
แต่ว่าทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นคนเชื่อในความรักที่ดี
อืม
ได้อยู่เหมือนเดิมเลย
อืม
แล้วเขาก็ยังคงมอบให้กับผมอยู่ดีซึ่งตรงเนี้ยเวลาผมได้รับแล้วผมรู้สึกอิ่มมากๆครับ
อืม
อืม
พี่สัมผัสความ pure ของแอปมากเขาเป็นคนที่
อืม
pure มากเลยตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาเป็นนางเอกด้วยความที่ว่าเขาเป็นนางเอกแล้วตอนนั้นแต่พอเจอเขาทุกครั้งแล้วก็รู้สึก
อืม อ๋อ <chuckles> เข้าใจ
ทำไมแอปเขา pure ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
ๆอา
wow it's real ก็คือหมายว่านี่แหละหน้าหนังเป็นยังไงเบื้องหลังก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม ใช่ๆๆใช่ใช่ครับใช่เลย
ใช่ไหม เออแล้วทุกคนก็พยายามจะคิดว่าไม่หรอกข้างหลังแอปเขาต้องแบบ ไม่ใช่เลยอะ คือและนี่ก็คือความเป็นแม่ด้วยนะ
อา
การที่เขาได้มีลูกและความรักที่มีต่อลูกดังนั้นผู้หญิงคนนี้จะมีความรักในหลายมิติมาก แบบพลังของความรักคือมันจะล้นมากเลยอะ
อืมๆ ใช่ครับ
เออแต่การที่มันเจอกันแล้วมันเดินไปกันได้
อืม
หมายถึงว่ามันคบกันได้พี่ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่มันพิเศษ พี่อยากจะรู้ว่าแบบเวลา ใช้ชีวิตด้วยกันน่ะสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันลงตัวสำหรับคุณมันคืออะไร การสื่อสาร หรือว่าแค่การมีกันและกัน
ผมว่าก็น่าจะบวกๆกันไปนะครับคือสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไร
อืม
perfect หรอกเช่นแบบสื่อสารบางทีเราก็อาจจะสื่อสารไม่ได้ ไม่ได้100%ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้า mainly ก็น่าจะอยู่กันอยู่ด้วยกันแล้วกัน
สามารถอยู่แบบไม่คุยได้ไหมแบบ just there
ผมมาได้แต่พี่เขาอาจจะมี
อืม
small talk บ้าง
อ
ซึ่งผมืก็
ม
ไม่ได้มายขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความพี่เขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบ คุยตลอดเวลาครับแต่เราก็ ไม่ผมไม่ได้หมายผมไม่ได้
ไม่ไม่ ไม่พี่รู้ก็ไม่ได้โอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมกลัวพี่ไม่ได้เข้าใจผิด
ไม่พี่เข้าใจ ไม่พี่เข้าใจพี่เข้าใจว่าแอปที่พี่คุยตลอดเวลาหมายความว่าอะไรคุยเป็นจังหวะ
อ่าครับผม
ไม่ใช่ชีไม่ได้พูดตลอดเวลา
ครับ
เหมือนพี่แต่ว่าชีจะคุยเป็นจังหวะของเขา
ครับ
เวลาคุณโจ๊กกันคุณโจ๊กกันเรื่องอะไรหรือว่าหัวเราะเรื่องอะไรกัน
โอ้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะมันเป็นเรื่องเบสิกมาก
คือบางคู่บางคู่มันจะมียกตัวอย่างเช่นส่งคลิปแมวมา สมมตินะ
ๆอ๋อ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 
คู่คุณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไร
ส่งคลิปพวกแบบตัวการ์ตูนคู่รักอะฮะ
เออ
ตัวการ์ตูนคู่รักที่แบบเป็นแบบเป็นหมีเป็นกระต่าย
เออ ในสถานการณ์ต่างๆอ่า
ไม่ต้องสถานการณ์ไหนแล้วก็วันหนึ่งอยู่ๆเจอคลิปก็ส่งไปส่งมาแล้วมันจะเป็นเสียงน่ารักน่ารักครับ
อ่า อ่า
You love me Do you love me Do you love me อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบน่ารักน่ารักอะครับแล้วมันก็จะก็เหมือนเป็นชาร์จ
เออ
energy ให้กันและกัน
คุณก็เป็นสายคลิปด้วยเหมือนกันเหรอ สายคลิปที่หมายถึงว่าบางคู่เขาส่งเป็นคลิปในการสื่อสาร
คือพี่เขาเริ่ม คือพี่เขาเริ่มส่งมาก่อนแล้วเหมือนกับพอผมเห็นแล้วมันก็น่ารักดีนะมันก็ได้ขำได้ยิ้มอะไรเงี้ยเวลาผมเจออะไรน่ารักน่ารักผมก็ส่งกลับไปบ้างอะไรเงี้ย
เออ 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 เออเออส่งทุกวันไหม
โอ้ไม่ แล้วแต่แบบเจอคลิปก็ส่งเจอคลิปก็ส่งครับหรือบางทีมันจะมีไอคลิปการ์ตูนจีนที่เป็นแอนิเมชันที่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบไอตัวการ์ตูนผู้ชายขอว่าโอ้ข้าขอไปกินเลี้ยงกับเพื่อนหน่อยนะเจ้าจะว่าอะไรไหม
เออ อืม อืม
ไอตัวผู้หญิงก็บอก ได้เลยข้าไม่เป็นอะไรหรอก <laughs> แล้วผู้ชายจะไป
อ่ะ
ตัวผู้หญิงก็สับมีดปัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พี่เขาก็ส่งมาให้ดูผมก็ขำๆครับ
<laughs> อืมไม่แต่ว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราจะเป็นต้องบอกไหมว่าเราจะไปไหนยังไง
ไม่เลยครับก็มี
ทุกคนมีอิสระในการใช้ชีวิต
อิสระแต่ว่ามันเหมือนเป็นการพูดเพื่อแบบ พูดเพื่อชวนคุยอะครับมันไม่ได้แบบรายงานอะไรเงี้ยมันไม่ใช่การรายงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราคุยกันตอนหัวค่ำในแต่ละวันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผม
อืม อืม อืม
คุยกับพี่เขาว่า ก็ต้องมีนะแบบตอนกลางคืนอะไรเป็นรูทีน
อืมเป็นรูทีน อืม
ก็แล้วก็คุยกันซึ่งไอ้ conversation ตรงท้ายวันเนี่ยก็จะถามปิดจบอยู่แล้วฮะว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม ทำไมคุณ believe เรื่องรูทีนเรื่องนี้
เพราะเรายังไม่อยู่ด้วยกันมั้งครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราได้คุยกันอย่างน้อยทีละนิดทีละหน่อยในแต่ละวันมันก็ดีแล้ว
อืม
ที่มันอยากให้เป็นกลางคืนเพราะว่าที่ผมอยากให้เป็นกลางคืนก็เพราะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายของวันเราได้ และได้เสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่ระหว่างวันที่แบบบางทีเรารีบๆอยู่อะไรเงี้ย
อืม
เราจะได้แบบตั้งใจฟังซึ่งกันและกันจริงๆว่าวันนี้เราทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ที่ผมรู้สึกว่าอยากให้เป็น routine จริงๆคือถ้ายิ่งทะเลาะหรือถ้ายิ่งมีอะไรที่งอนอะไรกันอย่างเงี้ยไม่เข้าใจกันอยากให้จบภายในวันนั้นเลย
อืม อืม
หมายว่ากลางคืนเนี้ย
ไม่เก็บไปค้าไม่ข้ามวันไม่ข้ามวัน
ไม่ข้ามวันไม่ข้ามวันเพราะผมรู้สึกว่าพอมันข้ามวันไปมันเคยมีครั้งหนึ่งนะ ที่ข้ามวันแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย วันต่อมาแล้วเราจะ bring up มาแล้วมันแบบมันลำบาก แล้วมันเหมือนกับ
อืม
ยิ่งปล่อยนานไปส่วนตัวผมรู้สึกว่าอีโก้แต่ละคนจะเริ่มก่อตัวละไม่อยากเคลียร์ไม่อยากเริ่มแล้วเฮ้ยเรื่องมันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยมันหมักหมมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
ระเบิดเอา
nickname เขาเรียกคุณว่า
nickname
เขาเรียกคุณว่าแล้วเขาเรียกนนกุลว่าอะไร
นนท์
แล้วคุณเรียกเขาว่า
พี่แอฟครับ
ไม่มีชื่อเล่น
ไม่มี
บีบาโบโบบี
ไม่มี <laughs> ไม่ได้ผมทำอย่างนั้นไม่ได้จริงๆชีวิตนี้ผมพี่วูดดี้พี่วูดดี้พูดใช่ไหมโอ้
จริงเหรอ กูกากูกาดอด อืมบูบู กูกูอะไรเงี้ยทำไมคุณทำไม่ได้
ผมขนลุกตัวเอง ไม่ได้จริงๆผมเคยเห็นเพื่อนผมอะ
เออ
ผมนั่งอยู่
เออ
หลังรถแล้วเพื่อนกับแฟนเขาขับรถ
อ่า
แฟนเพื่อนผมขับรถ
อืม
แล้วเพื่อนผมอะ บูบูบีบีผมขนลุก <laughs> ชูชันแบบ
<laughs>
แล้วผมสาบานกับตัวเองว่าไม่ทำไม่มีวันไม่มีทางเกิดขึ้นจากผมเด็ดขาด
ว้าว
บางคนก็เรียกหมีมีแพนด้า
อ่าอ่าอ่าไม่มีไม่มี
อะไรผมงงมากเลยแบบโอเค
ก็พี่แอฟแล้วก็นนท์
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกคุณนนท์ใช่ไหมนนท์
ก็ถ้า ก็มีบ้างคุณชานนท์อะไรอย่างเงี้
อ๋อเหรอ
ยแต่ว่าเวลาเขาอันนี้ก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อไม่นานมานี้ว่าเขาเวลาเขา เคืองหรือโกรธไม่พอใจที่อย่างเขา
อ่า
อะไรคะคุณชานนท์อะไรอย่างเงี้ยผมก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้เพราะพี่เขาไปสัมภาษณ์
อ่า อ๋อถ้าเป็นคุณเมื่อไหร่มันหมายถึง
ใช่แต่พอเขารู้ทันละเขาก็จะไม่พูดละ
อ่า อ่า อ่า
พอเขารู้เพราะเขาก็ไม่อยากให้ผมรู้ว่าเขาเคืองอยู่
อ๋อ
แปลกไหม
เข้าใจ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 
ทั้งที่ควรจะให้ผมรู้นะ
ว่าตอนแรกเนี่ยเขากะว่าไม่ให้คุณรู้แต่เขาเองกลับมีปฏิกิริยาแบบนั้นแล้วคุณก็จับได้ว่าตอนเนี้ย
ใช่
อารมณ์แบบเนี้ยกับคำเนี้ยมันจะ
ไม่เชิงครับคือผมอะมักจะ sense ได้ด้วย reaction เขามากกว่าปกติเขาจะเหมือนกับเป็นคนชวนคุย
อืม
เรื่องไปเรื่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าวันไหนที่เขาถามคำตอบคำขึ้นมามันก็จะ
อืม
มันไม่ได้เดายากขนาดนั้นครับแต่ถ้าเมื่อก่อนอ่ะก็คือจะมีคำว่าคุณ
เออ
แต่หลังจากที่พี่เขาไปให้สัมภาษณ์ว่าถ้าพูดคำว่าคุณแปลว่าไม่ค่อยพอใจผม แล้วหลังจากนั้นที่เขาสัมภาษณ์นั้นนะเขาก็ไม่พูดคำว่าคุณอีกเลยเพราะเขาคงไม่อยากให้ผมรู้ว่า
เออ เออ
เขารู้สึกอะไรอยู่
แต่ผมว่าป่านนี้คุณน่าจะ get feel ได้มั้ง
พอ get
ใช่บางทีไม่ต้องพูดมันก็
ก็
get เนาะ
ยังไม่เคยพลาดนะครับผม
เออก็ยังไม่เคยพลาด
<laughs> ไม่เคยพลาด
หนังล่าสุดของคุณเนี่ย
ครับ
พี่อยากคุยเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นมากนัก ในแวดวงหนังเลยดีกว่า
ครับ
ใช่ไหมมันเป็นชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของมันเขาเรียกว่าทหารอะไรนะ
ยุวชนทหารครับ
ยุวชนทหารไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
ยวท คือจริงๆคำว่ยวทเนี่ยมันก็เป็นต้นแบบของคำว่ารด
อืม
ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องย่อของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของกลุ่มยวทเนี่ยพอมีสงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้น แล้วญี่ปุ่นจะบุกขึ้นฝั่งไทยแล้วเขาไทยก็เลยไม่ยอมแล้วก็ไปส่งยวทไปสู้
อืม อืม
เพิ่มอะไรเงี้ยครับแต่ว่า สิ่งที่มันมีจากกองทัพญี่ปุ่นด้วยเนี่ยก็คือก็ถ้าพูดตรงๆก็ซอมบี้ มีซอมบี้ตามเข้ามาด้วย
อืม
ผีเหรอ คือมัน เป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ
ซึ่งจริงๆมัน based on เรื่องจริงแต่มันไม่ได้จริงขนาดนั้นหมายถึงว่ามัน
อืม
based on ข้อมูลบางข้อมูลที่เอามาดัดแปลงให้เป็นเรื่องนี้ครับ
อืม อ๋อเป็นหนังซอมบี้
ใช่เป็นหนังซอมบี้
อันนี้เราพูดได้ใช่ไหม
ซอมพูดได้
โอ้เพราะว่าพี่
โปรโมทว่าเป็นหนังซอมบี้อะไรแล้ว
ชอบซอมบี้มากเออแต่ไม่ค่อยเห็นซอมบี้ไทยเท่าไหร่นัก
ใช่ใช่ใช่
เออดังนั้นพล็อตมันคืออะไร
ก็เนี่ยแหละฮะคือเหมือนกับพอยวทต้องไปสู้รบกับญี่ปุ่นซึ่งมีทหารซอมบี้มาด้วยไอ้พวกชีวิตของ12ยวทเนี่ยก็เลยเปลี่ยนไปตลอดกาลครับผม
อืม และการทำงานเป็นยังไงบ้างอะครับ น่าจะต้องลุยมาก
ก็ดูเดือดอยู่เพราะว่ามันก็จะมี makeup เรื่องพอกตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง ไปก่อนหน้าเวลาถ่าย ล่วงหน้าประมาณ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยสมมติบางทีเขานัด7โมงผมก็อาจจะต้องไปถึงแบบตี
อืม
5 6โมงเพื่อไปพอกตัวก่อนอะไรเงี้ย
พอกตัวทุกซีน
พอกตัวทุกซีนทุกซีนครับ
ก็จะออกเข้มเลยในเรื่องนี้
เข้มเลยเข้มเข้มปีเลยครับแล้วก็ อากาศก็โหค่อนข้างร้อนเพราะมันกลางแจ้งซะส่วนใหญ่
ถ่ายที่ไหนฮะ
3จังหวัดเลยฮะแต่ที่ผมรู้สึกว่า มันสนุกมากๆก็ตรงนี้แหละฮะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นในหนังซอมบี้มาก่อนเนาะแล้วมันก็เลยได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะเลยแล้วก็
อืม เออ
มีเล่นในถ้ำด้วยมันก็จะมีไล่ล่าในถ้ำอะไรเงี้ยคือผมมันไม่เป็นแต่ว่าน้องๆบางคนอะไรเงี้ยบางคนเขาไม่ออกกำลังกายพอมันต้องวิ่งในถ้ำแล้วมันจะมีเป็นลมกันบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นความแบบ
เออ
ดูเดือดอยู่
นี่เราคุยกันเนี่ยจะบอกว่าหนังเข้าฉายแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1สิงหาคม
ครับผมเข้าไปเมื่อวานครับ
นะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปดู หนังในโรงภาพยนตร์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับ ชื่อว่า
ชพ.1 สมรภูมิคืนชีพครับผม
ชพ.1คือ
มาจากชุมพรครับ
ชุมพรหนึ่ง
ครับ
สมรภูมิคืนชีพ Operation Undead เนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ชื่ออังกฤษเท่เลย
<laughs> หนังเรื่องนี้เนี่ยนะมีนอกจากคุณมีใครร่วมเล่นอีกครับ
ถ้าเป็นนักแสดงนำก็จะมีผมแล้วก็อัดครับอัดอวัตครับผมเล่นเป็นพี่น้องกัน
ครับ เรื่องนี้ถ้าจะต้องบอก 3 อย่าง ที่เป็นไฮไลท์ที่น่าดูมากและทุกคนจะต้องออกไป ซื้อตั๋วเพื่อจะดูหนึ่งคือ
เถื่อน
สองสอง
ครับผม เลือดสาด
สาม
มัน
โอ้โหอันนี้คือสายแบบ
<laughs> ก็พี่โขมฮะสายพี่โขม
เออสายพี่โขมใช่ไหม
สายพี่โขมสายพี่โขม
คนรู้จักพี่โขมก็จะรู้signature ของพี่โขมว่าจะมา
ใช่
แนวแนวนี้
ใช่
นะครับทุกๆคน ฝากด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าในบทสนทนาในวันนี้คุณชอบเรื่องอะไร
ฝากด้วยครับ
หรือว่ามีเรื่องไหนที่เราคุยแล้วคุณรู้สึกโดนใจคุณฝากเมนต์ฝากแชร์แล้วเดี๋ยววูดดี้กับนนกุลจะได้มีโอกาสไปอ่านขอบคุณนะครับ
ครับ